Она бомба, она бомба, эта девочка анаконда. Окутала меня она вот так, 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 откровенно. Давай двигай, чем тебя, мама.
ถ้าอยากขนของแบบจุกๆ อยากขนของแบบหนักๆ แบบคุ้มๆนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ สิบสอง ล้อ ISUZU เอฟ วาย เอช สามร้อยหกสิบ แรงม้า ปี หกห้า ค่ะ ปีสูงๆเลยค่ะพี่ นี่ก็จะเป็นโฉมหน้าของเขานะคะ สวยๆเลยค่ะ นี่ มาดูที่กระจังหน้าของเรานะคะ นี่กระจังหน้าของเราค่ะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ อ่า ไฟนี่ค่ะรุ่นใหม่แล้วค่ะพี่ สวยๆเลยค่ะ อ่า นี่ก็คือส่วนด้านข้างของเรานะคะ มาชมตรงนี้กันก่อนเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นตัวสิบน็อตแล้วค่ะ น็อตนะคะ แน่นๆทุกตัวเลยค่ะ รับแรงบิดได้ดีค่ะ มาดูตัวยางกันก่อนเลยค่ะ ตัวยางนะคะ ก็จะเป็นร่องลึกนะคะ เต็มทุกเส้นแน่นอนเป็นของ Bridgestone นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูส่วนภายในกันต่อเลยค่ะ ไป นี่นะคะพี่ ภายในคือใหม่มากกลิ่นใหม่เตะจมูกเลยค่ะ ถ้าไม่เชื่อมาดมเองเลย อ่ะ ดูข้างหลังกันค่ะ นี่นะคะจะเป็นข้างหลังนะคะ ก็คือเบาะค่อนข้างยาวและกว้างนะคะ ตรงเพดานของเขานะคะ คือเอี่ยมๆเลยพี่ คือมันใหม่เลยแหละ เหมือนรถใหม่เลยอะ ดูบอกเลยนะพี่ ถ้าใครไม่เอาตัวเนี้ยโคตรพลาดเลยอะแม่งใหม่มากเลยอะพี่ คันนี้นะคะเป็นเกียร์กระปุกค่ะ เก้า เกียร์นะคะ หนึ่งถึงแปด แบบ synchromesh ค่ะ มาดูตัวคอนโซลกันก่อนเลย สวยมาก ใหม่มากค่ะ ช่องใส่ของนะคะ มี สาม ช่องกันเลยทีเดียวค่ะ ที่วางแก้วนะคะ มี สอง แก้วนะคะ แอร์เย็นฉ่ำมากเฮ้นี่นะคะ ไมล์แค่ แปดพัน เท่านั้นค่ะ บอกเลยนะคะ ไมล์แท้แน่นอนค่ะพี่ค่ะพวงมาลัยของเขานะคะ เป็นลูกปืนหมุนวนรอบตัวค่ะ และก็มีอ่าตัวถุงลมนิรภัยด้วยค่ะ ซึ่งมีความปลอดภัยนะคะอ่ะและส่วนที่นั่งคนขับนะคะ ก็จะเป็น เบาะลมนะคะ ปรับตามน้ำหนักตัวคนเลยค่ะ สบายแน่นอนค่ะคลัตช์ของเขานะคะ เป็นคลัตช์แห้งแผ่นเดียวมีสปริงตัวหนอนค่ะ ส่วนเบรกของเขานะคะ เป็น full air brake ค่ะ ลมล้วน สอง วงจรอิสระค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พี่เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันต่อค่ะ นี่ก็จะเป็นภายนอกของตัวรถของเรานะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สี่ จังหวะ ยี่สิบสี่ วาล์วค่ะพี่ Overhead Camshaft Common Rail Turbo Intercooler นะคะ ระบบจ่ายเชื้อเพลิงแบบปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงแรงดันสูงค่ะ มาดูข้างหลังเลยค่ะ สวยๆเลยค่ะ สูงด้วยดูสเปคของเขากันก่อนเลยค่ะ ความสูงนะคะอยู่ที่ สองจุดสี่ ค่ะ กว้างนะคะ สองจุดสี่หก นะคะ และยาวนะคะ เจ็ดจุดหนึ่งห้า ค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เรามีนี่ด้วยค่ะอ่ายางอะไหล่นะคะค่ะร่องลึกๆอยู่เลยนะคะ แล้วก็ไฟท้ายของเขานะคะเป็น แอล อี ดี ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวถังน้ำมันของเขานะคะ บรรจุได้ สามร้อยเจ็ดสิบ ลิตรกันเลยทีเดียวค่ะ อันนี้นะคะบรรทุกได้ สิบแปด ตันกันเลยทีเดียวค่ะพี่ จุกไหมคะ หนูเปิดอยู่ที่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สาม เก้า เจ็ด เก้า สาม ได้เลยค่ะ ยังไม่พอแค่นั้นนะคะ ถ้าใครมาจองกับเราหน้าร้านนะคะลุ้นรับรางวัลใหญ่หน้างานไปเลยค่ะพี่ค่ะอ่ารถบรรทุกมือสองต้อง เค ยู เอ็ม เท่านั้นค่ะ แล้วเจอกันนะคะ